อ่าตอนนี้ถ้ามาแล้ววันนี้แจกเลยนะครับนะอ่าโอ้โหรอบนี้ทำไมมันดกจังเลย <laughs> มาจากไหนกันนี่ อาจจะไม่ต้องบอกต่อกันนะครับผมตอนนี้ยังมีเวลานะครับขนมนมเนยต่างๆนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับสนับสนุนจากบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับเพื่อที่จะมาให้กับลูกหลานเรานะครับในวัน
อ่า
วันเด็กของเรานะครับขนมไม่เอากลับนะแจกหมดเลยนะครับผมนะ โอ้โห
ตอนนี้กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม
ค่ะแจกหมดเลยนะคะวันนี้ค่ะ
แจกแจกไม่เอากลับไม่เอากลับ
สำหรับเด็กๆนะคะอ่า
แม่
ที่ยัง
โอ้ โห
เอามาไม่ถึงนะคะรีบๆนะคะตอนนี้ขนมของเรายังเย้อะเลยนะคะ
แม่ โอ ย โอ้ยไม่เป็นไรคนเก่ง
ค่ะมารับขนมได้นะคะ
อ่าคนเก่งคนเก่ง อ่ะ
อุ้มลูกจูงหลานมาเลยนะคะ
อ่ะ อ่ะ ประชาบาลบอกอีกทีนะเด็กคนไหนที่มีความสามารถอยากจะแสดงออกมาเลยนะฮะมาเลยร้องเล่นเต้นรำได้หมดเลยนะมอบรางวัลได้
ค่ะ อ่าตอนนี้เป็นช่วง แจกขนมนะคะเพราะว่าวันนี้เราเป็นวันเด็กด้วยนะคะ พี่ดิวคะ
ครับผม
ขอความขวัญวันเด็กหน่อยค่ะ
เอาคำขวัญวันเด็กแล้วนะ
เอาทำไมต้อง
โอเค รักชาติไทยนะใส่ใจโลก สั้นๆได้ใจความนะครับ
ค่ะ รักชาติไทยนะคะใส่ใจโลกนะคะ
ครับครับผมครับผม
คำขวัญวันเด็กปีนี้นะคะ
นะ อ่ะต้องบอกเลยนะฮะคำว่ารักชาติไทยใส่ใจโลก
ว่า ค่ะ
เราต้องบอกต้องปลูกฝังเป็นจิตสำนึกเลยนะตั้งแต่เด็กนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนจะต้องมีนะ
ค่ะ
เนาะ
ทุกคนต้องมีอยู่แล้วค่ะ
นะครับผมอันนี้ก็คือการตอกย้ำ
ค่ะ
นะเพื่อให้กับลูกหลานเรานะครับผมอันนี้ซึ่งจะเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า ครับผมนะ
ค่ะทีมงานชุดสีน้ำเงินนี้มาจากที่ไหนเอ่ย
อ่ะ เอามาแจ้งหรือยังนะครับสีน้ำเงิน นะฮะ เอาจากไหนนะครับดอนนางหงนะครับผม
ดอนนางหงนะคะ
อาแจ้งรายการแสดงด้วยนะครับผมนะ
ค่ะ
นะ
ขอรายชื่อการแสดงด้วยนะคะวันนี้นางรำจิตอาสาของเรานะคะมาจากหลากหลายที่นะคะมาจากดอนนางหงมาจากทีมงานหมอน้อยมาจากทีมงานวัดเกาะแก้วนะคะวันนี้อ่ารู้สึกว่า นางรำจิตอาสาของเราอาจจะ มาเยอะนะคะยังไงก็เป็นกำลังแรงใจให้กับนางรำทุกท่านนะคะสำหรับท่านที่มาแล้วก็เลาะหาซื้อนะคะสินค้านะคะอาหารหลากหลายอาหารไทยจีนเวียดนามญี่ปุ่นฝรั่งนะคะมีหมดเลยนะคะอีสานนะคะอร่อยอร่อยนะคะเลือกได้
อ่ะ อาพี่เจปุ้มปุ้ยนะฮะ
ค่ะ
อ่ะตอนนี้เอาบุตรหลานของใครนะครับตอนนี้อยู่กับผู้ใหญ่บ้านนะ
ตอน ค่ะ
นะ
ใส่เสื้อสีแดงนะคะประกาศหา
หลงมา เสื้อสีแดงนะ
ประกาศหาแม่นะคะ
อ่าหาคุณแม่ผู้ปกครองนะครับอ่ะชื่ออะไรลูก อ่าไม่บอกชื่อไม่บอกเอาขนมให้ลูกหน่อย นะหน่อยอ่ามีไหมฮะอ่าผู้ปกครองนะตอนนี้
ค่ะ
อ่าพัดหลงกับลูกหลานนะครับ
อ่าพอก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเรียก
อ่า ดีเจปุ้มปุ้ยบอกก่อนนะถ้านับถึงสามถ้าไม่รับเนี่ยผู้ใหญ่จะรับเอง
ค่ะ อ่าตอนนี้ก็ขอเชิญทีมงานนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านจะรับเอง อ้าว
คณะทีมงานถนนคนเดินของเรามารับ
ครับทีมงานปกครองนะครับ
รางวัลนะคะ ทีมปกครองนะคะ
สิบสี่หมู่บ้านนะครับผมนะนะ
ค่ะ
นะครับสิบสี่หมู่บ้านของตำบลท่าพนมนะก็คือ อันนี้ก็คือผู้อยู่เบื้องหลังจริงๆนะครับผมก็ได้ทีมทำงานเอาตอนไหนไปไหนแล้วผู้ปกครองผู้ใดเนาะมาเอาเรื่อง
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
วันนี้เด็กเยอะวันนี้เด็ก
ลูกหลานเจ้าลงมาทางนี้ได้ขนมแล้วแต่พอเอานับถึงสามแต่พอได้นะผู้ใหญ่บ้านสิยึดเอาได้
อ่าขึ้นมานะคะจัดแถวค่ะ
จบแล้ววะ แสดงจบแล้ววะ
เหลืออีกเหลืออีกสองเพลงมั้ง
อ๋อ
สิบสี่หมู่บ้านนะคะอ่ามาอุ้มเอานะคะ ลูกหลานหายนะคะ
อันนี้ล่ะ แสดงหรือยังยังบะ อันนี้มาจากไหนคะ
ครับผม
นางรำอันนี้มาจากไหนคะ
อาที่เห็นนี้นะฮะคือก็คือผู้นำและชุมชน
แสดงหรือยัง
ยังจ้า
ยังเนาะ
สิบสี่หมู่บ้านและก็ผู้ช่วย
อ๋อเพลงอะไรคะแสดงเพลงอะไร
และก็พรสนะครับผม และก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการทำงานในหนึ่งปีที่ผ่านมาจริงๆนะครับผมนะ
อ๋อยังยังยังไม่ได้เอ่อตกลงหาเพลงยังไม่เจอ
บริสุทธิ์มาเลย จับสุดเลยมา
ครับผมเป็นน้ำใจ
จับชุดใส่มาเลยเนาะ
นะครับจากผู้บังคับบัญชานะครับ
ค่ะกิจกรรมถนนสายไปทำเมืองพนมนะคะ
จำนวนเอาจะเพิ่มนะไอ้ไม่ลงมาก่อน
ทีมรำ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามยังไหวไทยเลย เปล่าลูกแท้
มาได้แม่ถ่ายรูปหน่อยแม่ มาได้แม่ ผู้ใดยังไม่ได้อัน ไปไปไปเลย ไม่ได้ถ่ายถ่ายผู้ใหญ่บ้านก่อน
ผู้ใหญ่ก้อนหมู่สี่ ห้ามตกหล่นนะครบนะเอาสิบสี่ชุมชนนะครับสิบสี่หมู่บ้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยและก็อพรสด้วยนะครับผมนะ และที่เห็นนี้ก็คือทีมงานนะการทำงานผู้อยู่เบื้องหลังถนนสายวัฒนธรรมเมืองพนมของเรานะครับขอเสียงปรบมือให้ผู้อยู่เบื้องหลังด้วยครับและวันนี้นะผู้บังคับบัญชาก็คือท่านกำนันธนชัยคำป้องนะครับเห็นนะครับในการเหนื่อยนะของทีมงานให้น้ำใจนะ ให้น้ำใจให้กับ ทีมงานจำนวนเงินถึง ห้าพัน บาทนะครับผมดังในนามของต้องบอกว่าผมก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านกำนันธนชัยคำป้องนะครับและก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนนะครับเราจะเป็นแขนเป็นขานะครับซึ่งถนนสายวัฒนธรรมเมืองพนมของเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งอำนวยการโดยท่านนายอำเภอปรีชามณีสร้อย
ค่ะ
และผู้ที่ดำเนินการก็คือท่านกำนันธนชัยคำป้องนะครับและก็ผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบสี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชุมชนนะครับและก็ผู้ช่วยนะครับพรสนะครับผมนะ
ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นการ
อาตอนนี้ขอ
จับฉลากนะคะ
ขอขั้นเวลานิดหนึ่งนะครับเพื่อจะให้คณะนางรำต่างๆได้พักผ่อนนะครับ
ค่ะ พักผ่อนค่ะ
แล้วก็ทานอาหาร นะ <laughs> ครับผม เราขั้นนิดหนึ่งเพื่อจะจับฉลากรางวัลนะครับให้กับพ่อค้าแม่ขายที่ นำนำรางวัลนะของขวัญมา
ค่ะตอนนี้นะคะก็จะเรียกตามรายชื่อนะคะรายชื่อพ่อค้าแม่ขายนะคะที่ร่วมนำฉลากมาจับในวันนี้นะคะในวันปีใหม่นี้ด้วยนะคะ เรียกมาจับทีละคนนะคะ
อ่ะครับผม
สิบคนก่อนรอบแรกนะคะ
อ่ะสำหรับรอบแรกนะขอเรียนนามนะรายชื่อดังนี้นะ อาไก่ฉีกนะครับซูชินะซูชิเม
เห็นไหมคะ
ผมอ่ะขอขอขอแป๊บหนึ่งนะ
ไม่เห็นหงเลย
ขอเวลา ขอแว่นขยายหน่อย แว่นขยายอยู่นู้น
เอาไก่ฉีกครับไก่ฉีก
เอาไก่ฉีกนะมาสบายรอเลยนะครับผม
ซูชิเม
อ่าซูชิเม
ร้าน
แต๋วปลาส้ม
ร้านแอลปลาส้ม
เอาแอลปลาส้ม
ร้าน ไส้กรอก อีสาน ร้านปิ้งไก่ทองมา ร้านอ๋อยข้าวเหนียวร้านโตเกียว ลูกชิ้น
ไส้กรอกยายแดง
ไส้กรอกยายแดง
วันนี้หมอน้อยยานทิพย์มาเพลงอะไรคะวันนี้
ร้านกาแฟโบราณ และร้านจันเพญครับ
ยายขวัญ โอเคเอาเอาผู้มีนามรายชื่อนี้นะออกมาเลยนะครับผมนะ
รำดาบ รำดาบเท้าสีโคตรค่ะ
อ่ะมาจับรางวัลเลยนะครับผมนะ
ไก่ฉีกไหมยัง
เอาไก่ฉีกนะ
อ้าว
อ่ะใครพร้อมมาเลยนะฮะ
ขีดด้วย
เออครับผมเอาไม่ไม่เราไล่ไปสิบชื่อเลยนะครับผม
มา เอาสิบคนสิบคน
ให้มาแจ้งบอกนะฮะมาจากไหนครับนี้
จะมีเขียวๆด้วยอีกชุดหนึ่งนะเนี่ย
โอเคไก่ฉีกมาก่อนขีดออกเลยนะ
ใช่มาจากบ้านนาคำ
เออ
มีนักร้องด้วยค่ะ
อันนี้ไก่ฉีกเขาขีดออกมามา เอาไก่ฉีกนะครับผม เอาจับเลยแล้วก็ไปรับรางวัลทางโน้นเลยนะครับผม
ร้าน
เอาจับเลยท่านกำนันให้อีก
ซูชิซูชิ
ให้ให้ให้จับไปเลย
มีทีมนี้ด้วยเหรอ
มาซูชิมา
อ่าซูชิต่อเลยจับเลยนะฮะ
มีทีมนี้ด้วย มีทีมนี้ด้วย
รอบนี้เอาสิบรางวัลนะครับผมท่านรายการนิดหนึ่ง
รำเพลงอย่างจ้าเพลงมานี่
หยิบเลยหยิบหยิบ
นะครับผม
วันนี้รำเพลงอะไร
หยิบ
อ่าไส้กรอกนะครับ
วันนี้มีแก่งเลิงจานสังหารใจติดรอพศรักและก็ดอกจานประหารใจครับ
น้องมอสนะไส้กรอกอีสาน
สามเพลงเลย
สามเพลงครับ
หยิบไปเลย
มีแต่เพลงติดลิขสิทธิ์นะเนี่ย
อ่าหยิบไปเลยครับแล้วก็ไปรับที่โน้นเลยนะฮะจะมีเจ้าหน้าที่ให้
มีแต่เพลงติดลิขสิทธิ์
คุณแอลปลาส้มนะฮะ
ไส้กรอกอีสาน
อ่าปลาส้มอร่อยนะครับจาก
ติดลิขสิทธิ์ทุกเพลงเลย อันนี้ก็เขาพูดอยู่ก็ไลฟ์สดได้
อ่าท่าน
เพราะว่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับผม
อันนี้ไม่ติดอันนี้ไม่ติด
อ่าร้านปิ้งไก่เยทองมา
นี่นางรำจ้า
มาแล้วมาแล้ว
นะไหน
จิต
นางรำนะคะ
เอาเยทองมามาแล้ว
อาสาจ้า
มาสามทีมนะคะวันนี้
ยาอ๋อย
มาแล้ว
อ๋อยข้าวเหนียวนะ
เหนียว
มาจาก
โตเกียวสองพี่น้องเอามาเรียกโตเกียวสองพี่น้อง
คุณครูน้อยเนาะ
โตเกียวสองพี่น้องครับโตเกียวสองพี่น้อง
กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมนะคะ มีวันนี้เสาร์สุดท้ายแล้วนะคะ
เอามาเลยนะฮะ
มีทุกวันเสาร์
เพื่อ
ทุกวัน
จ้า
เป็นการเสียเวลานะครับ
เสาร์นะคะ เสาร์สุดท้ายแล้วก็จะพักงานนะพฤศจิกายนธาตุพนม
อ่าลูก
จ้า
นะคะ
ชิ้น
ไส้กรอกยายแดง
นี่มาปิดงานจ้า
ครับผมเอามาเลยนะฮะ
ปิดงานนะคะวันนี้
มาแล้ว กาแฟโบราณ
อันนี้นักร้องนี่นะนี่
ยายพิน
โอเคมาเลยนะครับผม
จองไปร้องเพลงป่ะ
มาเอาหยิบ
ครับ
ร้องเพลงมาอ๋อนักร้องเพลงหยังเพลงหยัง
อันนี้มาอะไรลูก โตเกียวมา
โอเค
วันนี้ร้องเพลงหยังวันนี้
แก่งเลิงจานสังหารใจครับ
เอ
เอาอีกหนึ่งเพลง
ติดรอพ
จันเพนจันเพนจันเพน
ร้านจะเพนนะครับผมอ่ะ
หารับฟังนะคะวันนี้
เอาไปนู่นเลยนะ
มีนักร้องด้วยนะคะ
ไปรับถึงนู่น
จับเลยครับจับ
โอ้จัดเต็มจัด
เลย
เลยจับเลย
เต็มวันนี้เออแล้ว
จับแล้วก็ไป
อ่ามาเลย
อยู่ดึก
รับรางวัล
นะ
นะคะนี่
เลย
โอเคโอเค
นะคุณชมพู่มาเองนะ
ชมพู่มาจับตรงนี้เร็ว
นะ ร้านจันเพนนะรับจัดโต๊ะจีนนะทั่วราชอาณาจักรนะครับในราคากันเองนะครับผม
อ๋อ วันนี้มีหลายทีมนะ
เวลาก็ยัง อาจจะโดนสาวทำยังนำ
มีสีเขียวสีส้ม
อ่านะครับยำสลัดอร่อยอร่อยมาอาจะลืมนะ
เอาไปเลยเอาไปขึ้นทะเบียนเข้าไปเลย
นะ โอเคไปรับเลยนะครับผมอ่ะช่วงนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศไปทั้งกันนั้นเอาอีกสิบนะอ่ะเอาเลยต่อเลยนะครับขอเวลานิดหนึ่งนะครับนะ
อ่า จอมแมลงทอดครับจอมแมลงทอด
อาจอมแมลงทอดนะครับ
แม่โนมา
แน่นอนมา
ยิบขนมอุปัญญกิ สมโรตี
ครับ
สมโรตี เมี่ยงคำ
เมียงคำรอง
จับฉลากอยู่
ราดหน้ากระเพาะปลา
เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันก่อนดีกว่า
ขนาดเช้าไม่มีใครมา
ร้าน ไก่เกาหลี
เดี๋ยวจะพามาชมนะคะว่ามี
มาด้านหน้าครับมาด้านหน้า
มามาด้านหน้านี้เลยฮะมามาด้านหน้านี้เลย
อาหารอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เขาจับฉลากอยู่
เกี๊ยวหมูเด้งครับนะเกี๊ยวหมูเด้ง
แหม่มเสื้อผ้า
มาเลยนะครับนะอย่า
อ่าเรามาดูอาหารนะคะโอ้มีข้าวจี่ก่อนเลยมั้ยนี่
มาครับ
แถมเสื้อผ้า
ข้าวจี่นะคะ
อีกยี่สิบอีกสิบ
ข้าวจี่แล้วก็มีส้มตำ
เอ้ยเอ้ยเขาได้อันนี้เอ้ย
ย้อนย้อนอีกครับ มีจอมแมลงทอด
แถมอร่อยทอดนะครับผม
ก็จับฉลากนะคะของขวัญปีใหม่กันด้วยนะคะ
ไม่ไม่ต้องก็ได้ครับผม มันจะเสียเวลา
อันนี้ข้าวปุ้นนะคะข้าวปุ้น
นะฮะไม่เสียเวลานะครับผม
ปุ้นน้ำปลาแดกนะคะน้ำปลาแดกโน่น้ำปลาแดกโน่
อันนี้เราจับฉลากแลกเปลี่ยนกันนะครับผมนะ
แม่
มีไข่ด้วย
มาแจกเอาได้มา
อันนี้อะไร
เอาแจกเลยไปมาหอดเดี๋ยวโจ๊กก้อนไปโน่นนะเอาไปเลยจับได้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 ไปเลย
อันนี้หมู ของกินนะคะของกิน
โจ๊กเอาเดียวเลย
เดี๋ยวพาชมตลาดก่อนนิดนึง
เออโจ๊กหาล่าสีเต็มเลยเอาไปส่งไปเยอะมากไป เอาอันนี้จอเลย
ค่ะเป็นตลาดอยู่
เอาเลยนะครับอาที่เรียกรายชื่อแล้วมาที่นี่เลยนะด้านหน้าเวทีเลยนะครับผมนะ
ถนนสายวัฒนธรรมเมืองพนมนะคะอยู่หน้าวัดพระธาตุพนมนะคะ มาชมกันได้นะคะ
อาเปิดแล้วก็ไปรับทางโน้นเลย โรตีครับผม
หยิบเลยครับหยิบเลยครับ หนึ่งชิ้นแล้วไปรับรางวัล
นี่นะคะมีเสื้อผ้านะคะ
อันนี้เมี่ยงคำ
อ่าวันนี้มานะคะวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาซื้อนะคะ
เอาเมี่ยงคำเมี่ยงคำ เออ
วันนี้มา
จับเลยครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ
เมื่อวานนี้มาไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยวมาซื้อนะคะ
ถือว่า มา
เดี๋ยวพาชม
แต่สาวดังเมี่ยงตามต่อ
ของกินก่อนสักหน่อยนึงแล้วก็มีซูชินะคะ
บอก
มีซูชิ
สาวดังเมี่ยงตามต่อทางหลังเรื่องนะครับ
มีน้ำส้มนะคะ ค่ะใครแวะมานะคะที่วัดพระธาตุพนมนะคะมีทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะคะมา เที่ยวชมนะคะมีการแสดงแล้วก็มีของกินนะคะ มีของกิน ศุกร์และเสาร์นะคะเสาร์นี้นะคะก็เป็นเสาร์สุดท้ายก่อนนะคะเพราะว่าเราจะหยุดนะคะงานนมัสการพระธาตุพนมนะคะซึ่งจะมีในวันที่ยี่สิบหก
เอาคุณแบ่งเสื้อผ้านะครับผม
มกราคมนะคะถึงวันที่สาม
อาถ้าได้ยินเสียงแล้วแทนเสื้อผ้านะแทนเสื้อผ้านะครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาอีกที่หนึ่งนะคะ
เอาตามไปชื่อนี้เลย
อันนี้
เดี๋ยวเราค่อยมานะ
กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง
ไปปิ้งเด้อ
กล้วยปิ้งนะ
อ่าเอาตัวนี้ให้ให้ทางโน้นถ่ายไว้ก็ได้นะ แล้วเราติดการถ่ายแล้วก็
อันนี้มีกล้วยปิ้ง อันนี้ต้องแวะต้องแวะนะคะร้านนี้นะคะลูกจิ้นเนี่ยนะคะลูกจิ้น
อ่าโอเคเขาอยู่แผงนั้นเลยนะฮะ มาเลยครับผม
อ่าวันนี้ไลฟ์สดให้ผู้ชมดูนะคะวันนี้มีลูกชิ้นอร่อยๆนะคะ เสาร์นี้เป็นเสาร์สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะพักนะคะงานนมัสการพระธาตุพนมกันไปก่อน เดือนหน้านะคะจังพบพ้อกันใหม่นะคะมาถ่ายคนขายก่อนคนขายกันงาม
แบมนะ
พักงานธาตุก่อนนะคะ คือไม่ได้กินอีกนานอะไรถ่ายให้ชมก่อน ค่ะ ถ่ายมานะคะ เอ่อ วัดพระธาตุพนมนะคะกิจกรรมของเราจะมีทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะคะ อันนี้ก็ลูกชิ้นเจ้านี้อร่อยมาก มีลอตเตอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็มีไก่ ไก่วิงแซบนะคะไก่วิงแซบ ไก่วิงแซบเป็นไฟรายนะคะ
เอาพอก่อน
ของกินหลากหลายนะคะมาชมได้นะคะ
ตัดต่อไป
อยู่หน้าวัดพระธาตุพนมนะคะ
นี่บ่ เอาไทยโต๊ะในน้ำเด้อเอาไก่ไปแลกเอา
นะคะข้าวคลุกกะปิข้าวธัญพืช อันนี้ เกี๊ยวนะคะเกี๊ยว โบโลน่า อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ
ค่ะ
อะไรนะคะกระเพาะปลานะคะกระเพาะปลานี่ร้านนี้นะคะ
ดีนะครับผม
ค่ะพิกัดจะอยู่หน้าวัดพระธาตุพนมเลยนะคะ มีทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะคะ มีตลาดนะคะอาหารหลากหลายนะคะมาชมกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรตีนะคะโรตี
จ้า
วันนี้พาชมตลาดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตลาดจะ หยุดพักนะคะ เจ้านี้นะคะหนังไก่ทอดอร่อยมากค่ะ มีหนังไก่ทอดมีปูอัดทอด สาหร่าย เห็ดนะคะทอดต่างๆนะคะยี่สิบบาทนะคะ คลุกนะคะอร่อยๆนะคะคนขายก็งามมันใส่ชุดพื้นเมืองสวยงามนะคะยิ้มหน่อยค่ะแม่ค้า
แวะชิมก่อนค่ะ
อันนี้ไลฟ์สดลง YouTube อยู่นะคะ
ปลาหมึกย่างนะจ๊ะไม้อร่อยๆจ้า
รับอันไหนดีคะ
เดินผ่านหน้า เจ้านี้นะคะเป็นปลาหมึกนะคะปลาหมึก
ปลาหมึกย่างจ้าไม้ใหญ่ๆเก้าบาทจ้า
ย่างอร่อยๆนะคะไม่จักบาทคะ โอ้ซาบาทไม่ปักใหญ่เลยนะคะนี่
ปลาหมึกเลี้ยงเองจ้าเลี้ยงอยู่ น้ำของจ้าเลี้ยงอยู่น้ำของ
ปลาหมึกเลี้ยงเองเลยเอ
ถูกต้องจ้า
อ
ปลาหมึกเลี้ยงเองค่ะ
ปลาหมึกโอ้อันโอ้
อยู่ห้วยกำค่ะเลี้ยงอยู่ห้วยกำ
โอ้ใหญ่มาก
ปลาหมึกค่ะเลี้ยงเองค่ะขายเองเลี้ยงเองค่ะอยู่ห้วยกำ เลี้ยงแบบไหน
พุทราใหญ่ อ่า
ใช่ปลาหมึกย่างนะจ๊ะไม้ใหญ่ๆเลยจ้า
อันนี้ก็จะเป็น ของกิน หลากหลายนะคะ
ร้อยบาท
อันนี้มีอะไร อันนี้บาร์บีคิวนะคะ อันนี้ปิ้ง ปิ้งอ่ะปิ้งอะไรนะ ขนม ปิ้งข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวปิ้งนะคะ ห้าบาทนะคะห้าบาท
เป็นข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดนะคะข้าวโพดอันนี้ขนม มีขนมถ้วยไหมวันนี้
ไม่มีค่ะ
อันนี้มีข้าวต้มนะคะมีข้าวต้มไส้เค็มไส้หวานนะคะ อร่อยมากนะคะ ชิมแล้วเมื่อวานนี้นะคะ นี่ก็ขนม มันก็จะมีปิ้งนะคะ ปิ้งข้าวโพดนะคะฮ้อนๆนะคะ โอ้เป็นแซ่บขนาดนี้กินหนาวๆนะคะนี่ฮ้อนๆนะคะ ของกินหลากหลายนะคะ มา ใครมาวัดพระธาตุพนมนะคะ มาพักที่นี่นะคะพิกัดก็จะอยู่หน้าวัดพระธาตุพนมเลยนะคะอยู่ตรงข้ามเลยนะคะตรงข้ามตรงนี้นะคะมีทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะคะรังผึ้งนะคะ ขนมต่างๆนะคะ
เพื่อน รวมด้วยกัน พอแต่งเสร็จแล้วบอกคุณย่า
โอ้มีทำเล็บด้วยนะคะทำเล็บ
กินไอติม ไก่
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ไลฟ์สดอยู่
วันนี้วันเด็กด้วยคะ
ทำเล็บนะคะสวยๆนะคะ
เล็บเจลค่ะ
กลับคนเด้อ จ้าจ้า ไม่อาบน้ำเลยเนี่ย
โอ้มานั่งทำสดๆเลยตรงนี้เลยนะคะสวยๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทำเล็บงามๆนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ระบายสีค่ะ
ระบายสีนะคะ
มาระบายก็ได้นะ
อ๋อมีระบายสีด้วย
มีที่นั่งระบายข้างหลัง
อ๋อมีที่นั่งนะคะเด็กๆกำลังนั่งระบายสีนะคะ ด้านหลังนะคะ
มาได้นะคะถนนคนเดินทุกวันศุกร์วันเสาร์
กิจกรรมนะคะ กิจกรรมของเรานะคะ ดอกไม้ก็มี ดอกไม้ก็มีนะคะ ดอกไม้โอ้กุหลาบสวยๆนะคะ
คุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านคุณน้องเองค่ะ
ไลฟ์สดอยู่นะคะไลฟ์สดอยู่
โอเคค่ะ
อ้าว
ร้านรินดา ดี ไอ วาย นะคะ ฝากหน่อยนะคะ
เอ้า
สนใจชอบปัดฉิมนะคะ
คุณลินดานะคะ คุณลินดานะคะนี่
วันนี้สลัดคาบหมอลำมาขายค่ะ
เออ
มาเป็นแม่ค้าค่ะ
จำกันได้อยู่ปะคะเนี่ยนี่อันนี้ YouTube สด YouTube อยู่
ค่ะ
อันนี้ค่ะห
โอเค
มอลำลินดานะคะนี่เออมาขายดอกไม้นะคะนี่เออ
ขายดอกไม้ด้วยค่ะ
มาลงตลาด
ว่างจากงานรำก็มาขายดอกไม้นี่แหละค่ะ
เออกิจกรรมของเรานี่เราทำได้ทุกอย่างในดอกไม้สวยงาม
เป็นรายได้เสริมค่ะ เอ่อดูลูก อยู่ไหนไม่รู้
ทางนั้นมีฟอนต์แล้วทางนั้น
ใช่
โอ้ดอกไม้เดี๋ยวจะถ่ายดอกไม้ให้ก่อนนะ
ไอ้ นางอ้ำมาก่อนนะพี่
คะ
ไอ้อ้ำอ้ำมันมาก่อน
อ่าเมื่อกี้นี่ถ่ายอยู่
เห็นแล้วใช่ไหม
จ้ะ โอ้ดอกไม้เป็นงามแท้นี่ มันต้องมีเทศกาลให้นะนี่ถึงจะดอกไม้เนี่ย อ๋อได้ยินเสียงเพลงแล้ว
ใช่เขาน่าจะเริ่มรำแล้ว
เดี๋ยวไป ไปไปชมการแสดงก่อนนะคะ
โอเคค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
<chuckles>
อันนี้ไลฟ์สด ยูทูบ อยู่
<chuckles> พี่ไอซ์ด้วยค่ะ หน้าร้าน คักเด้คักเด้คักเด้
โชว์ดอกไม้หน่อยโชว์ดอกไม้
สวยไหม พอได้ไหม
ได้อยู่แต่ไม่รู้จะให้เทศกาลอะไรก็ต้องมีเทศกาลให้ใช่อืม
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
เออ
ขออนุญาตจบการไลฟ์สดเพียงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปชมการแสดงนะคะขอบคุณท่านที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ